สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในนากับผมในเกม Survival อาร์ พี จี สองนะครับ อย่าง part ที่แล้วนะครับผมได้จัดการทำรั้ว ให้กับ คนที่บอกเครื่องอากาศ เนี่ย ทำรั้วไปแล้วนะครับ แล้วก็มาใน chapter สองนะครับออกเดินทางนะครับ เฮ้ย สนใจจะช่วยฉันไหม รับรองว่าไม่ผิดหวัง ก็คือฉันมี ของที่ต้องไปส่งแต่ฉันยังขาดของ แต่ฉันขาดคนหมีอยู่เออคนหมี ของมีแล้วว่ะ นี่เออหมีก็ฆ่ายากด้วย คุณต้องใช้เหยื่อล่อพวกมัน เอาเหยื่อนี่ไป คุณต้องเอามันไปวางตรงจุดที่กำหนด เพื่อจะล่อมันออกมา ฆ่าพวกมันห้าตัว และเอาขนมันมาให้ฉัน ใจเลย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  เหยื่อตั้งห้าอันโอ้ สวัสดีครับ มีมีไก่วินิคาคามิงไต ไตมิงไต นั่นแหละ อ่า ได้แล้วมี ตัวสกาละ นั่นแหละ อาหาร เนื้อ เป็นเนื้อมัน เอ้ยอย่าติดอย่าติด ไปไปฆ่าหมีกันเลยดีกว่าครับผู้ชม นี่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าใช่ครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหอยู่ตรงนี้ นี่ไง เฮ้ยโย ไปแล้ว ได้ใช่ไหมอ่าคนหมีได้เลยครับ นี่ทางไปหาบ้านแม่มดจะไม่ปิดใช่ คุณมาทำอะไรที่นี่ โอ้ คุณต้องการความช่วยเหลือนั้นในการผจญภัยของคุณนั่นเหรอ ฉันช่วยได้แน่ แต่ก่อนอื่นได้โปรดช่วยฉันที ฉันต้องการสมุนไพร ทางการแพทย์ที่ปลูกในฟาร์มใกล้ๆเมือง เอานี่ เอาถังพวกนี้ไป เติมในให้เต็ม อะไรนะ เติมอ๋อเติมน้ำ แล้วดูดิ น้องผู้ชมมันไม่ ลองดูว่าน้ำดิมันจะดูไม่ค่อยชัดนะว่ามีไม้ตัวอยู่เออเติมน้ำไม่เต็ม จากบ่อน้ำแล้วก็ไปปลูกสมุนไพรมาสิบสองต้นโอ้โหเยอะจังเลย และน้ำไม้ฉัน ขอบคุณครับ ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง พี่เขียนอ่านตรงเนี้ย อู้ ออกมาเพื่ออะไร เออจะว่าไป มีสิ่งที่เรียกว่า เครื่องสังเวยหมีไหม ยังไงมีเยอะ โอ้ยชิบหายละ อ่ะมีมันมีตัวช่วยว่ะ นี่ไงนี่ไง อืม ตายแล้วจะตายแล้ว แต่แน่นอนเลยกูตายแน่นอนเลยตายแน่นอนเลยตายแน่นอนเลยโอเค ได้ทางมาหกอันนะครับ หกหนึ่งหกหกสามสิบสองอ่าแค่เอาสองอัน อืม sorry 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 มันมาเอามา สามสี่ ห้า หกโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้ำ sorry จะไม่ผิดว่ามันน่าจะมี นี่ไง อุ้ยกูลืมกินอาหารมาหาย ละ ตาย ตายครับตาย แล้วนั่นไงกินลืมกินอาหารมา โอ้ยังรอดอยู่ได้ไงวะเนี่ย อ๋อนี่ ไปเรื่อยๆนะครับสามตัว ในป่าทิศตะวันตกด้วยแต่ว่า อะไรเนี่ย คันชัดๆนะกันจัดๆเลย อืม อืม หกอันน่าจะพอนะ อุ้ย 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 อุ้ยเมื่อกี้อะไร อ๋อเดี๋ยวมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ฆ่ามัน อุ้ย ไอ้สัตว์กูฆ่าเปลไปหน่อยชิบหายแล้ว บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ลืมกินข้าวเออรู้แล้ว บ๊ายบายวิ่
ได้เวลารวมตัวพ่อบอล
อ้าว เอาแล้วไงท่านผู้ชม อืม หมีมันยังอยู่ที่เดิมไหมเนี่ยไอหมี ไอหมี เอาหมีอยู่หมีอยู่ เดี๋ยวต้องฆ่าไปหมด ไม่เป็นไรเรามีเราไม่ ลืม เราไม่ลืมกินข้าวในรอบนี้ จบ ดูเหมือนว่าเราจะเข้านอนก่อนนะท่านผู้ชม Hello boy ขอบคุณ ทีนี้ฉันต้องการดอกกุหลาบสามดอก และก็พิษแมงมุมสิบขวดเล็ก จะสามารถเห็นดอกกุหลาบได้เฉพาะใน กลางเอ่อในเวลากลางคืน ดังนั้นก็ระวังตัวด้วย และพวกแมงมุมก็จะอยู่ ในถ้ำทางตะวัน ตก ทางตะวันตกทางทิศตะวันตก การได้ยาแมงมุมมันแสนยากมากมาย แต่ว่าผมไปเอาคุณหมีก็ดีกว่า มาถึงละอึ๊บอุ้ยอยู่ข้างล่าง เขาคิดว่าอยู่ข้างบน อุ้ยลืมกินอาหารอีกแล้ว กินกินกิน แบบนี้ไม่ลืมกิน ไม่ลืมกิน ตาย นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย เออผมก็ชอบเล่นเกมนี้นะเปี้ยว เปี้ยว เย่เข้าเข้าได้แล้ว นี่เป็นไงเล่นเฟียล่ะครับ เมื่อกี้ โอ้โหพื้นที่กว้างมากเลย เปล่า ขอบคุณมากรับนี่ไปเป็นรางวัลนะ อย่างฉันจะเตรียมตัวออกเดินทางล่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณอีกครั้ง ขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับคุณ อุ้ยวันดีวันดีแปลว่า นี่สิถ้าแมงมุมแล้วจะได้ พิษ เยอะไหม
ฉลองให้ทุกโมเมนต์ความซ่าที่กลับมา
วันนี้เป็นวันดีสำหรับคุณ วันดีวันดีได้ใหญ่สัตว์ เออได้พิษแล้ว ได้พิษอีกแล้ว พิษสิบอันโอ้โห ยังไงแมงมุม ตู้จนตัวตายมีเด็กอ่านโอ้โห ตู้ตัวตายได้ด้วยแฮะนี่ไง นั่นแหละได้ใหญ่อีกแล้วอ่ะ ข้ามันโอ้ต่อแถวดิต่อแถว ขาเลยอืม ต่อแถวต่อแถว เชือกได้เชือกครับ ชุดเกราะได้ อืมแต่ก็ครับลงได้ด้วย รู้ว่าหมายถึงรู้ว่า ไป เสื้อจนตัวตายกับแมงมุม โอ้โห กูไม่น่ารอดอ่ะ โอเคสู้จนตัวตาย สู้จนตัวตาย ดูโฆษณาดีกว่า ดูโฆษณาดูโฆษณาไปแล้วดูเข้าไปดูเข้าไปแล้วก็แดกปลาแดกนี่เออ อืม แล้วเพิ่งได้มาสี่ขวดเนี่ยนะ โอ้ฟัก กรงเปล่า เชือกสาม เดี๋ยวนะ ต้องการสอง สลามอีกสอง ไปไป ยี่สลามเล่นดีกว่า เดี๋ยวกูเอาสลามขายเด็กทิ้ง อู้ได้มาอีกแล้วแต่มันก็ต้องกลับเป็นห้าไง <coughs> นี่เน่ เอาไปขายเด็กบี้เล่นสักทีเดี๋ยวพวกนี้ไม่นี่ เนี่ยได้สักหนึ่งอันก็ยังดี สู้จนตัวตาย โอ้โห สู้จนตัวตายเพื่อเมื่อกี้ โอ้พิษเยี่ยม เฮ้ยแมงมุมข้างล่างอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว เดี๋ยวที่ได้พิษกี่อันแล้วครับ รู้สึกว่าเห็นได้พิษรัวมากเลยโอ้ยสองอัน อ้อมเหรออ้อมเหรออ่าอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน อีกอันเดียวอีกอันเดียว แล้วแมงมุมอีก เอาไงอีกโอ้โหแต่ไม่มีอาหารแล้วอ่ะ ทำไงดีแล้วถ้าสุ่มได้รู้ขึ้นมา ชิบหายละ รอดไหมเนี่ยวันนี้ ถ้าเปิดสุ่มได้ ไอ้ใหญ่นั่นมาใหญ่แมงมุมใหญ่แมงมุม อือค่ะ อือ ไก่นั่นแล้ว โฆษณา โฆษณาอีกนะครับท่านผู้ชม
ได้เวลารวมตัวพ่อบอล
อ่า นี่แน่เอา ได้ใหญ่ได้ใหญ่ ไอ้สัตว์ได้ใหญ่ด้วยโอ้โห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  โอ้ไม่รอดอยู่ดีอะไรครับ
ฉลองให้ทุกโมเมนต์ความซ่าที่กลับมา อยากไปไหนก็ได้ไป ไปสนุกให้สุดกับทุกโมเมนต์ที่โหยหา จิบเป๊ปซี่ แล้วออกไปซ่าไปสะสม
อืม แป๊บนึงก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้อาจจะโดนอะไรหน่อยนะว่าพี่เก็บปิด พี่เก็บปิด มีไงบ้าง โอเค สิบตัวเออสิบตัวน่าจะพอได้ละอ้าว โอเค ดึงอะไรขนาดนั้น ขี้เกียจไปอะนอนดีกว่า ไป ไปเด็กแมงมุมต่อกันนะครับท่านผู้ชม ใครจะเด็กแมงมุมได้อะ อ่า เขาแถวกันดีสิพวกเออเข้าแถวกันสิพวก นั่นแหละ ไอ้ ตู้บอกเข้าแถวก็ต้องเข้าแถวดิ เออ เข้าแถวเออได้แล้ว อีกตัวหนึ่งก็ได้ละมั้งเออดี เดี๋ยว ต่อไปก็ เหลือแค่กุหลาบนั่นแหละสินะ เออแต่ก่อนอื่นเราต้องใช้กรรไกรไง กรรไกร นั้นมีกรรไกรไหม มีกรรไกรไหมนั้น นี่ไง ต้องการกี่อันนะ สามอัน มาต้องเอาไปแล้วต้องการไกลสามอัน ไม่ได้กันไกล กว่าไม่ตายตายตาย มึงแตกมึงต้องแตก เยี่ยม อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งขอหน่อย ไม่ได้อะไรเหรอเมื่อกี้ หรือว่ามองไม่ทัน ผมได้กันไกลกี่อะไรเนี่ย สองอันละมา ไหน ตัวต่อไป ไม้กูกระชากหัวซะดีๆ แล้วก็ล้วงกระเป๋ามึงแล้วก็ชี้กรรไกรออกมา อยู่นี่นี่เองนี่อาจซ่อนกูได้แต่เออ ใช่มันอาจซ่อนกูได้ แต่ว่าไม่ใช่คนที่นี่ <laughs> นี่ไงคนที่นี่ตายซะ เบลเออได้กันไกลละ ไอ้ ทางนี้ดีไล่ เป็ด เก็บ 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 ไก่นี่ก็หนีจากหูแล้วเอาสักอันหนึ่งดิ หูห้าอันเลย ท่านผู้ชมครับงั้น รอเอ่อรอจริงๆเหมือนว่าจะกลางคืนก่อนนะฮะ ให้ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ฟังเสียงแล้วโคตรกลางคืนเลยนี่มันตอนกลางคืนใช่ไหมน่ะเออตอนกลางคืนจริงเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อกับการรอตอนกลางคืนนะ โอเค ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย มันเกือบจะค่ำแล้ว โอเค หนึ่ง สอง กลับอันนี้อันนี้อุ้ยโย โอ้โหเปิดประตูมาหายละจิบหายละเดินไม่ได้ นั่นแหละ ตายตายตาย ไปดูดูดูบุ๊บนาน นี่สายจูงอ่ะ ดีดิทางอีทีไล่มาเสมอ จุ๊บ จุ๊บอืม ผมชอบเวลาเล่นตรงเนี้ย ขอบคุณมาก เพื่อเป็นการขอบคุณ อืมดื่มดื่มยาวิเศษนี่มันจะช่วยเพิ่มพลังให้คุณโอเคเป็นแม่ว่าจริงๆด้วย ทีนี้ ฉันจะช่วยคุณได้ ยังไงบ้าง อ่ะใช่ ดูแล้วมีชิ้นส่วนของแผนที่กลุ่มสมบัติอยู่สาม ส่วนซ่อนอยู่ ที่ หลังบ้านของฉัน รู้รู้แล้วรู้แล้วไปตั้งแต่ตอนคืนนี่แหละ ไป โอ้ข้ายากอยู่นะ ข้ายากพอสมควร กิน กิน ไม่กิน อุ้ย น่าจะมือมือผมน่าจะเปียกน้ำแน่เลย ค้างด้วยแฮะ แตก จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ ตายโดนลุมโดนลุมโดนลุมเบื่อ เออก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่คลิปหน้าครับ อ้าว